วันนี้จะพามาดูหนูที่ตาเราจับให้ได้นะ แป๊บนึง ในนี้ต้องถ่ายในโทรศัพท์นะ เพราะว่าน้องกำลังกินอาหารปลาที่เราให้อยู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะ โอ้ยลูกเอ้ย ฮัลโหลลูก หนูอยู่ไหมคะ นี่ ทำอะไร นี่คือหน้าน้องนะทุกคน คนที่กลัวหนูไม่ต้องกลัวนะ สายพันธุ์นี้ มันไม่กัดหรอก อ่ะ เดี๋ยวให้อาหารมันอีกเม็ดนึง หนูต้องกินแล้วนะคราวเนี้ย พี่ไม่ว่าอะไรแล้วนะ นี่อาหารที่เราให้น้อง นี่เป็นอาหารเม็ดใหญ่นะ โอ้ย ซูมขนาดเยอะเกิน โอเคทุกคน เดี๋ยวจะแกะอาหารปลาให้น้องก่อน ทุกคนต้องวางมือถือนั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นไง ทุกคนจะไม่เห็นหรอก เพราะว่าเราต้องใช้สองมือนะ เอาละลูกเอ๋ย นี่คืออาหารนะ ประมาณ 1 เม็ดกับตรงนี้ เอ้า ปะโถ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใส่ในนี้นั่นแหละ เดี๋ยวน้องก็กินเอง เอาไหมนะลูก โอ้ย ฟักกิน กินเม็ดไหนก่อนนะลูกนะ คลิปนี้อาจจะสั้นเพราะว่าน้องอายอะทุกคน ต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่งอะกว่าน้องจะกินอะ โอ้ย ซูมเพื่อ นี่คือท้องทะเลของปลาแล้วเนาะ คือเราก็ไม่รู้ไงว่าปลามันยังอยู่หรือเปล่า ว่าน้ำมันดำมาก ลูกกินซะนะ ไม่ต้องตกใจ ไม่กลัว ไม่กลัว กินซะนะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวไปแค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยว EP หน้าจะกลับมาอีกนะครั้งนะคะ แต่ EP หน้าเราจะไม่ใช้แล้วเนาะ เพราะว่าน้องต้องไปแล้วแหละ เราจะกำหมัดน้องไว้ งั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า กลับไปนอนดีกว่า